น้องจึงมีวาสนา เสมือนบุพเพ นำพา ชักนำพี่มา ถึงนี้ รักของเรา นั่นดีพอ จึงได้สารตองไมตรี
จำได้ไหมเพคะ
แม่
ถึงเศร้าสลด หมดอะไร ไอ้กล้าน ก็ไม่ลดระ ไม่ขอ ยอมแพ้เป็นพระ ถึงคนชนะ เป็นผี เมื่อตั้งใจ ไม่จะ โดดลง ในอเวจี
นม ไม่อ้อมค้อมแล้วนะ พูดกันตรงๆเลยนม
ทำไมเหรอเพคะ
ข้ามหาการ ยังขาดด้วยอัครมหาราณี มหาการอยากจะได้ ลัดเกล้า ไปเคียงคู่บัลลังก์ ขอนม มั่นหมายไว้ก่อน จะยกให้ไหม
นี่ลูกผู้ชายตัวจริง
พระองค์เพคะ
แน่นอน
เปิดเผย
อะไรล่ะเพคะที่หม่อมฉันจะให้พระองค์ไม่ได้ในเมื่อพระองค์ขอนมอ่ะนมก็ยกให้ได้รัดเกล้าอ่ะเป็นของพระองค์แล้วเพคะ
เอ้าตกลงพระองค์ขอนมเหรอ
เรา
ไม่ใช่
ไปทำข้าวในครัวกันดีกว่า
เก้า
เก้าดิ
เอาไว้ต้อนรับพระองค์เนาะ ให้เขาอยู่กับลำพังเออนี่รู้จักบ้านกูดีนี่ไปหาหมาที่หลังบ้านก่อนก็ได้มึงอะ
ไป มึงจะว่าเลย
เออไปไปไปหาหมาไปหาหมากินก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนมจะไปหาอะไรให้เสวยนะเพคะ
จะว่าเลยไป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 
ไปหา
คุย
ไปไป
ลาบกินกันไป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 
กับน้องไปก่อน รัดเกล้า
จ้าแม่
ดูแลพระองค์ท่านให้ดีนะลูก
จ้าแม่ เพคะ อายจังเลย
ทำไมสวยจังล่ะ
สวยอะไรเพคะหม่อมฉันก็เหมือนเดิมแหละเพคะเด็กๆยังไงโตขึ้นก็เป็นอย่างนั้น แต่พระองค์ท่านหล่อขึ้นนะเพคะ
มานั่งใกล้ๆเราสิ เจ้าสวยจนข้าไม่รู้จักจะพูดอะไรแล้วอะ
อย่ามองแบบนี้สิเพคะหม่อมฉันอายนะเพคะ
นานแล้วนะ ที่เราไม่ได้เจอกัน ไม่คิดไม่ฝันว่าเจ้าจะงามอย่างนี้ ต่อไปนี้เจ้าจะเคียงคู่ข้ามหากาฬ ครองบัลลังก์ร่วมกับข้าพเจ้า บุญนำพา วาสนา ได้มาพบกัน บุพเพ สร้างสรรค์ ได้มาพบกันแม่ขวัญชีวา ความ รักเอ่ย ที่เคยได้มา วาสนา บุญชักพาให้พี่นั้น หัวใจ ชื่นบานได้พบกันได้เคียงกาย
หนู ลองเมื่อเขามองชายจ้องมา ยิ่งอายนักหนาเขาจ้องมายิ่งแสนอาย
ความรักเอ่ย ไม่เคยมอบให้ใคร สุด วันไหว หากรักไกลรักขาดกลาง หัวใจ อ้างว้าง รักขาดกลาง คงลืมกัน โอ้ โอ้ละเนอ เงอโอ้ละเนอ โอ้ละเนอ เฝ้าคอยเฝ้าเพ้อ หลงระเมออยู่ทุกวัน ทาง สายเย็น เคยเล่นร่วมกัน ต่างสุขสันต์ดำว่ายกันชื่นใจ สายน้ำ ไหลไป เหมือนหัวใจจะไม่ไหลคืน
ดวงชะตา วา สนาน้องเฝ้าคอยนั่งเศร้าเงาหงอย น้องเฝ้าคอยอยู่ทุกทุกวัน
ลม หวนมายิ่งพาหัวใจสะเอืน สุด จะฝืน กล้ำกืนข่มใจ หมื่นแสนอะไร ไม่สมใจ ได้อยู่ร่วม กัน
รู้หรือเปล่าว่าเจ้า เปรียบเช่นดวงใจของพี่
ต้องมาพูดเลย
พี่พูดเรื่องจริง
เจ้าชู้หรือเปล่าก็ไม่รู้
หน้าตาอย่างพี่ไม่ใช่คนเจ้าชู้แน่นอน
กันล่อนเลยเนี่ย
รับประกันได้
มาก็มาช้า เดี๋ยวไม่รักซะเลย
อย่างงอนพี่เลยนะ
งอนได้ไหม
อย่างงอนเลย ถือว่าพี่ขอร้องแล้วกัน
ต้องขอร้องด้วย
รักกันสาบานก็ได้ หากพี่มีรักใหม่ ทิ้งให้ดวงใจ สิ้นหวัง รักเราจะไม่เหินห่าง อยู่ร่วมเรียงเคียงข้าง รักนางไม่จาก ไปไหน
น้องกลัวพี่ไม่รักจริง ได้ชมสุขสมแล้วทิ้ง รักจริงพี่มีบ้างไหม
มีสิจ้าเต็มใจเลย
รักกัน นานๆก็นายแอบไปมีรักใหม่ ทิ้งให้ชอกช้ำรำพัน จน น้องจนก็ มีหัวใจ ไม่ยามมีเหลือเยื่อใย แล้วใครจะช่วยปลอบขวัญ
น้องมีแต่พี่เท่านั้นไม่เคยคิดทอดทิ้งกัน พี่เป็นเหมือนเช่นดังเงา เรื่องจริงนะ
รักกันพอนานนี้นะ หากพี่เป็นเหมือนว่า ศพหน้ากอดดินเงียบเหงา
เรื่องร้ายคงไม่ใช่เรา ไม่อาดูลสูญเปล่า รักเจ้าตราบจน สิ้น ใจ สาบานก็ได้
เอาสิสาบานเลย
พี่กล้าสาบานนะจะบอกให้
ไม่เอาอันตราย
คนรูปไม่รอกราบสอบรถ เมตตาน้องโอ๊ต น้องเล ให้ผู้ชมเห็น ตอนเล่นลิเก คู่กับ น้องเลงอีกแล้ว
เบื่อแล้วนะเนี่ย
หลายเรื่องแล้วหนอ คู่แบบนี้
รัก
สวัฒนี ไม่ว่า พี่เลี้ยวรูปรอ ผมขอเวลา จูบรักขนาง แน่แนว ขอฝากสำเนียง เสียงร้อง ไว้ให้พี่น้อง เห็นแนว คนอะไรก็ไม่รู้ยิ่งมองยิ่งสวย
อยู่ใน ตระกูล ลิเก นางเอกทุ่ง แล ก้ม กราบถ้าหากท่านพร้อมยอมรับ ว่าหลานยา กุหลาบ ออกแล้ว เหตุที่ น้องแล เสียงหวาน น้องเล เป็นหลานป้า แวว อะไรเนี่ย
ใจเย็นๆก่อน
อะไรอังกาบ อะไรเนี่ยฮะ
โถ่เอ้ยอังกาบอังเกือบ
ชื่ออังกืบก็ดีแล้ว
เจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจแม่
อยู่เฉยๆเดี๋ยวจัดการเอง
เหมือนโดนกระทืบกลางใจ มาแอบเห็น ใจหาย
ใจเย็นๆก่อนใจ
ไม่ต้องเรามาช้าไป เลยแห้ว
ใจเย็นๆนะน้องนะ
มึงคิด
อย่าเพิ่งใจร้อน
มาซาหาเหตุ
เอา
โอ้โห กระเด็นเลยอะ
ดูหรืออีเกตวางก้าม
กลัวที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวโดนลุมอย่าบูมบาม ดูหรือมาทำแอบเบล นึกว่าสวยตายแล้วมั้งแหม
อังกาบเจ้าใจเย็นๆ
ก็สวยกว่าปะล่ะ
ไม่ต้อง
ใจเย็นๆก่อน
ทำไมทำไมทำแบบนี้ล่ะพี่ก้า
อย่า
เอาฉันไปทิ้งไว้ไหน
ขยะไง
อ้าวตายเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ แหม
ใจเย็นๆก่อนนะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่านะ พี่ก้ารูปหล่อจงรู้ เขาเป็นของกู มาก่อน
เอาเถอะ
จะใช้วิชาโหกล้ำ
เดี๋ยวก็เป็นลมเนี่ย
เมื่อตอนมังกรขาบแก้ว ถ้ามึงไม่หลบจะตบให้ลาบ
ทำไม
เจอกูอังกาบมันก็
โอ้ยเสียงดังจริงๆเชียว
เสียงดังมาก แสบแก้วหูมากเลยเนี่ย ใจเย็นๆก่อนอังกาบ
ใจเย็นได้ยังไง
ค่อยๆคุยกัน
เห็นคนที่เองรักมากอดสูเสียงผู้หญิงคนอื่นอะ แหม
อย่าคิดว่าเธอตัวใหญ่
แล้วทำไมทำไม ทำไม
คิดหรือว่าใครจะยอม
ตายแล้ว
คิดว่าเด็กมั้งคิดว่าเด็กมั้ง
ทำเป็นนางร้ายเนื้อหอม สมัยป้านอมป้าแจ๋ว เธอนั้นแก่กระดูกกรอบ
ว้าตายแล้ว
จะตีให้หมอบมันแมว
เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจออีเป็ดเดี๋ยวมึงเจออีเป็ดเดี๋ยวมึงเจอแหยมเฮ้ย
กลับไปเถอะ
จะกลับได้ไง
กลับไป ไม่อยากทำร้าย
อยากลองดีใช่ป่ะ
ไม่กลัวด้วยนะ
ถือว่าสวยเหรอ
ใจเย็นๆก่อน
ถือว่าเด็กเหรอ
ก็เด็กกว่า
ถือว่าแน่เหรอ
ก็แน่กว่าก็ได้
เดี๋ยวมึงเจอกูอีแยม
เดี๋ยวทำอะไรเนี่ย
ทำไม
ตกเหรอ
มึงจับกูเหรอ
ใช่เอาเอา ตกเหรอไอ้
ไอ้มึงแน่แล้วเหรอว่าเด็กเหรอ
ใจเย็นๆก่อน
ถือว่าเด็กเหรอ
ใจเย็น
ไอ้อีแบทซับ ทำไมทำแบบนี้มาตบฉันทำไม
พี่ต้องเป็นคนถามเจ้ามากกว่า ว่าทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้
ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าอังกาบ แอบหลงรักพี่ก้ามานานแล้ว
ถึงเจ้าจะ
อย่าบอกนะว่าไม่รู้อะ
พี่รู้ว่าเจ้าหลงรักพี่แต่ว่าพี่รักการะเกด เจ้าก็เห็นอยู่ กลับไปจะดีกว่า อย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่โต
สาเอารักมาให้ เอาหัวใจมากวาง ทั้งกายและใจหวังจะมอบให้กับพี่ก้า แต่สิ่งที่เห็นในวันนี้ มันสร้างรอยแค้นให้กับเอียงกาบยิ่งนัก อีกที่เล็บ เจ็บที่เนื้อ บุญคุณต้องทดแทน แค้นต้องชำระ ได้ วันนี้เป็นวันของมึงอีกกาลเกต สักวัน กูจะกลับมาทวง ความแค้นของกูคืน และกูอังกาบคนนี้ จะเอาพี่ก้า มาเป็นผัวให้ได้จำไว้
บ้านเรานี่หน้าตาดีทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่ รอกันทุกคน
หล่อพี่ไม่ได้หรอกพี่ เจ้ารูปหล่อสอละไกล เคยเป็น ยอดชายเจ้าชู้ เจ้าชู้มันชัด เลยขาดคู่ ขาดคน เอ็นดู โดดเดี่ยว ต้องขาดคู่ มันขาดคู่ จึงต้อง อยู่ตัว คนเดียว แต่ว่าไปอยู่คนเดียวอย่างพี่ก็ดีเหมือนกันนะ
มันเหงาแย่พี่
ไม่เหมือนเองสองคนหรอกมั้ง
ผมยังไม่มีคู่เลย หนึ่งในเก้า ทหารกล้า ผมมีชื่อว่า นิกูล ครอบครัวที่พบ อบอุ่น ยิ่งอื่นนิกูลไม่เกี่ยว
ใช่เปล่า
ภากาหญิงเดียว เท่านั้น ว่าเรา รักกันกลมเกลียว ผมรักเดียวพี่ ไม่เจ้าชู้อย่างพี่หรอก
และแถวสุโขทัยที่ไปเล่นมา
ถึงไม่รู้จัก ขอฝากใจ พระเอกน้ำใส เมืองสิง อยากได้น้ำใจ รักจริง ให้คน เมืองสิงสักเสียว หลงรักอังกาบข้านิกร หัวอก สะท้อนสถาน รักใครเปรียบ คงไม่ปราณ กลัวอด ทั้งหวานทั้งเปรี้ยว อังกาบอยู่ใกล้ แต่ใจไม่กล้า เธอเหมือนหมาป่าแสนเปลี่ยว
น้องพี่ทั้งสอง นิกูลพร้อมด้วยนิกร ตัวพี่เองสรไกลทุกวันนี้เราทั้งสามคนเป็นทหารรับใช้ใต้เบื้องยุคลบาท ของพระองค์ท่านราชกษัตริย์ ตอนนี้ก็ถึงเวลาพัก ว่างจากการงาน เจ้าทั้งสองคนนี่มีเป้าหมายอยากจะไปไหนกันหรือเปล่าน้อง
พี่นิกูลว่าไง
เอางี้เอางี้ก่อนจะไปไหนกันนี่พี่มีข้อเสนอ
อะไร มีข้อเสนอ
พี่พูดมาพี่ว่ามาเลย
เราสามคนสามหนุ่มนานๆได้รวมตัวกันสักที ไปเที่ยวกับพี่ไหมเล่า พี่มีที่เด็ดๆเจ๋งๆ
มันจะดีนะพี่ มันจะดีนะ
อ่ะดีใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สาวๆนี่กริบๆเลยนี่คุณ
พี่สรไกร ผมเนี่ยมีเมียแล้ว ผมไม่อยากเที่ยวแล้วพี่
นี่มึงมีเมียแล้ว
ผมมีเมียแล้ว
ไปมีตอนไหนวะ
พี่มันปุบปากรักกัน
ปุบปับปุบปับได้เลยว่างั้น
ปุบปับได้กันเลยพี่เพราะความรักแต่เรื่องแต่งนะไว้ที่หลังเดี๋ยวผมจะชวนพี่และก็นิกรเนี่ยไปบ้านผม
ไปบ้านเองอะเหรอ
ไปดูน้องสะใภ้ไงพี่
โอ้โหน้องสะใภ้อันนี้สะใภ้ตัวจริงมะเนี่ย
ตัวจริงเลยพี่
แล้วว่ายังไงเองอันนี้กร
ผมว่าพี่สองคนไปกันเลยพี่สะใภ้อ่ะผมพอจะเคยเห็นพอเคยจะรู้จักแล้ว
อ๋อนี่เคยเจอเจอกันมาบ้างแล้ว
แต่พี่เนี่ยยังไม่เคยเห็นน้องสะใภ้เลยควรจะไปทำความรู้จัก
แล้วจะไปไหนไม่ไปกับพี่เองจะไปไหน
พี่ก็รู้อยู่ว่าผมแอบชอบใคร
นั่นน่ะ
นี่ นิกร
ครับพี่
พี่จะบอกให้นะ เองนะแอบรักใคร่ชอบคอกับอังกาบมันอยู่พี่นะรู้แต่ว่าเองอย่าลืมว่าไอ้ผาเกียงน่ะ ถึงจะเป็นคนโปรดปรานของพระองค์ท่านก็จริงแต่อดีตเนี่ยมันไม่ใช่คนดีนัก มันเป็นโจรมาก่อน อดีตของมันน่ะเลวทรามแค่ไหนใครๆก็รู้
เรื่องพวกนี้ผมก็พอจะรู้พี่
ลูกเสือลูกตะเข้น่ะอย่าไปสนใจเลยน้อง
ผมขอบคุณพี่มากที่พี่เตือนผมนะพี่แต่ว่าผมก็โตแล้วผมพอจะดูแลตัวเองได้พี่ไม่ต้องห่วงผมนะ
นิกร เอางี้พี่ว่าไปเที่ยวบ้านพี่ดีกว่าไอ้เรื่องอังกงอังกาบเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน
ไปกันเถอะสองคน
ไปเที่ยวกับพี่แล้วกัน
ผมเคยเห็นแล้วผมไม่อยากทำความรู้จักแล้วพี่เมียพี่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองนะไปกับพี่สองคนแล้วกันนิกูล
ได้พี่
พี่นะอยากเห็นว่าที่น้องสะใภ้ ส่วนเองล่ะ
เดี๋ยวเจอกันพี่
ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ไว้มีโอกาสเจอกันเนาะ
โอเคพี่
ไปพี่
ไป
เฮ้ยไอ้กบ
ครับลูกพี่
นี่น้องกูไปไหนวะอังกาบเนี่ยไม่เห็นหน้าเลย
มันน่ะไปแลดที่ไหนอยู่ก็ไม่รู้
เฮ้ยมึงมาว่าน้องกูเล่นได้ยังไงเนี่ยไอ้
พี่เกีย
ไอ้ไอ้เด็ดเด็ดมึงจะมา
ง
ไอ้เฮ้ยมาแล้ว
พี่เกีย
อังอังกาบมาแล้วเฮ้ยร้องให้ทำไมเนี่ยน้องพี่
ง ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ใครทำใครทำให้ร้องไห้บอกพี่มา
มันมีคนทำมาดิ
ไอ้กบ
ครับ
น้องกูร้องมึงช่วยมึงเห็นไหมนะน้องกูร้องไห้น้องกูเสียใจน้องกู
เห็นครับ
น้องกูเสียใจน้องกูเสียใจ
ต้องถามเขาก่อนเป็นอะไรหรือเปล่า
เอาเป็นเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
เป็นเนี่ยดูนาดิดูนาเห็นไหมเขียวไหมเขียวไหม พี่เขียวเห็นไหม
เฮ้ย รอยห้านิ้วเลย
ใช่แล้ว
นี่ใครทำเจ้าเนี่ยอังกาบอกพี่มาใครบังอาจทำน้องผาเกียงได้ยังไงวะ
พูดไปแล้วจัดการให้ไหมล่ะ
ทำไมจะไม่จัดการให้ใครจะทำน้องพี่ก็ต้องจัดการให้สิ
ก็พี่เคียงก็รู้อยู่นี่นะว่าอังกาบหลงรักพี่ก้า
อ้าว
แต่วันนี้ อังกาบได้ไปหาพี่ก้า
แล้วไง
แต่อังกาบได้เห็นพี่ก้ากับกาลิเกตมานั่งจูจีกันนะ
เดี๋ยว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 เราจะใจเย็นๆเดี๋ยวอังกาบเดียวไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวก็พูดก็ไม่รู้เรื่อง
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆตั้งสติก่อน ถ้าแดงไว้กล้านะมันรักอยู่กับ